สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้สัญญาจะ มาตำลูกยอ ตำส้มลูกยอค่ะ เก็บลูกยอมาดูสิ หามหามนะคะดู น่ารับประทานมากนะคะ เดี๋ยวก็ ไปตำกินกันเลยนะจ้า สวัสดีค่ะ เจอกับสาวบ้านป่านะคะ วันนี้สัญญาพามากิน เออ ตำลูกตำส้มลูกยอค่ะ ลูกยอ อาหารบ้านๆนะคะตำส้มลูกยอแซ่บแซ่บเวอร์ฟินมากค่ะนะคะ ก็ตำก็จะออกรสหวานหน่อยนะคะ เพราะลูกยอนะคะ ก็แบบว่าอาหารร้อนๆนะคะ นี่อาหารร้อนนะคะ ลูกยอมันเผ็ดมันร้อนนะคะ ก็มีผักมีแค่นี้ธรรมดากินผักไม่ไม่แซ่บกับลูกยอนะคะ นี่ก็เออ ส้มผัก ต้นหอมค่ะทำเอง มาด้วยจ้ะ ผัด วุ้นเส้น ที่เหลือ หนัวนะคะ ผักไหม อากาศร้อนกินของร้อนอีก คิดอยากกินนะคะ อืม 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 ลูกยอ อืม ฟิน อืม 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 ต้องให้ออกรสหวานหน่อย แซ่บ แต่อย่าใส่พริกเยอะนะคะ อย่าใส่อย่าตำเผ็ดนะคะเพราะว่าลูกยอมันเผ็ดอยู่แล้วนะคะ เผ็ดร้อน ตัวยาเรื่องครับทำหามา ทำหามา อร่อย อืม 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 ตำลูกยออ่ะ เน้นไม่ไม่ค่อยเน้นผักค่ะเพราะว่า กินกับผักไม่ค่อยเลิศ ไม่รู้สิ สำหรับตัวสัญญาเองนะ ฟินมากอร่อย ส้มผัก กินเอง ทำกินเอง มันจะเลิศ ก็เหมือนตำส้มทั่วไปนะคะ เพียงเราเน้นใส่น้ำตาลน้ำตาลปิ๊บนะ จะอร่อยมากจะหอมจะอร่อย น่ากินนาน เข้าห้องน้ำ เพราะมันร้อนนะคะ อืม อืม ลูกยอก็เผ็ดแล้ว ก็ยอดตำสามลูกเออ สมัยก่อนนะตำ กับเออครกไอ้ครกตำข้าวอ่ะ ครกใหญ่ๆเลยอ่ะ แล้วก็เท กินด้วยกันอือ บอกเลย อืม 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 เริ่มเผ็ดแล้ว เพราะลูกยอมันเผ็ดอยู่แล้วอ่ะ อืม เผ็ด อืม ผักเป็นเส้นที่เหลือ เมื่อวาน โอ้ยพี่น้อง เผ็ด อืม อืม เผ็ด ใส่พริกสามหน่วย พริกแห้ง สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานนะคะ ตำลูกยอ เพราะของร้อน นะ โบราณเขาบอกมานะคะ อืมอืม อืม อืม โอเคจ้า แค่นี้แหละ สัญญาต้องไปแล้วค่ะ ตามกินกันนะคะตำลูกยอค่ะ ก็ตำแบบส้มตำทั่วไปนะคะแต่เน้น น้ำตาลปิ๊บใส่ลงไปเยอะๆหน่อยให้มันออกหวานๆนิดนึง จะอร่อยค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ